สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะวันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้าตุลาแล้วครับ ครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับครับ มีแนวทางล่ะครับ มีแนวทางเป็นตัวเลขรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับงวดประจำวันที่หนึ่งแหละครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางมาจาก ครับเลขมีที่มาพุ่นล่ะครับเลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับ สำหรับเลขมีที่มางวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกตุลาครับของเพิ่นก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ ก็เลข เลขที่ออก งวดที่แล้วเลขที่ออกเก้าหกสองแหละครับเลขสามตัวครับเลขสามตัวบน ครับสำหรับเลขล่างกับศูนย์ศูนย์เนาะครับเนาะครับก็สิเห็นไปนำกันอยู่ครับ ครับสำหรับเลขมีที่มา งวดที่แล้วเพิ่นให้ มีบนมีล่างแหละครับมีบนมีล่างครับ ครับสำหรับชุดบนของเพิ่นก็ เด่นไปที่สองแหละครับ ก็เข้าอยู่เนาะครับเนาะสองหกหกสองครับ จับคู่ครับจับคู่หลุดครับ จับคู่หลุดไปครับ จับคู่เพิ่นก็มีหนึ่งสองสองสาม สองห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สี่ห้าครับ ผมเด่นกับหนึ่งสองแหละครับ เพราะว่าเลขบนก็ เด่นไปที่สองแหละครับ เด่นไปที่สองนะครับเนาะครับเข้าสองอยู่ครับมาสองสำหรับเลขวิ่งเลขรูดครับ รูด ครับเลขรูดโอเคครับ สำหรับล่างเพิ่นก็ให้ไปที่เก้าครับ ล่างก็หลุดไปเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกเก้าหกสอง สำหรับล่างนี่ก็หลุดครับ สำหรับล่างเพิ่นจับคู่มาล่างเพิ่นให้ศูนย์เก้าหนึ่งเก้า เก้าสี่เก้าเจ็ดครับมีเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะครับมีเลขสี่ตัวอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดที่แล้วเด้อครับเด้อครับ สามตัวกับหก ห้าสี่ ห้าห้าสี่ ห้าหนึ่งเก้าครับ จับคู่หลุดไปหมดเนาะครับเนาะครับเอาเอาแตะเลขวิ่งครับเลขหลุดครับ ก็มาทุกงวดแหละครับสำหรับเลขวิ่งของเลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับ ครับ ครับชุดนี้เพิ่นก็ได้มาให้ให้มาแล้วนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับ เอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี แล้วครับครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ เป็นชุดของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ หาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ ลอตเตอรี่ตัวงามๆครับ เพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งก็อยู่ในนี้แหละครับที่เพิ่นสิลงไปนี่เนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับก็มีความเสี่ยงแหละครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณไหมครับ ครับ เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ เลขมีที่มา เลขมีที่มางวดประจำวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับเนาะครับ พฤศจิกายนพศกับหกเจ็ดแหละครับ เอา สำหรับเลขเพิ่นไปบนรางเลยครับชุดนี้ครับเพิ่นจัดจับร่วมเลยครับบนรางเนาะครับเนาะครับบนล่าง บนล่าง ครับเพิ่นบนล่างสำหรับเลขรูด เลขรูดเลขวิ่งเพิ่นให้ไปที่สอง สองกับศูนย์ครับ สองกับศูนย์นะครับเด้อครับ รูดไปที่สองกับศูนย์เลยครับ รูดไปที่สองกับศูนย์ครับ ครับอันนี้เป็นชุดจับคู่ของเพิ่นครับจับคู่มาให้เพิ่นให้มาเจ็ดคู่ครับชุดนี้ มีเลขเจ็ดตัวเจ็ดคู่ ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า เลขศูนย์เลขศูนย์มามาแห้งครับงวดที่แล้วออกศูนย์ศูนย์ไปครับ เลขศูนย์เพิ่นก็ว่ามาคือเก่า มีสองห้า สองสี่ สองสามครับ ครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายเป็นสอง สองเก้าครับสองเก้า สองเก้านะครับเด้อครับตัวสุดท้าย ครับสำหรับสามตัวเพิ่นให้มาสองหางครับมีสองหาง สองตัวสามตัว สามตัวที่นี่ครับ หก แปด ห้าครับหกแปดห้า แปด สอง ห้าครับ ครับ ก็มีอยู่ สองหางครับ ครับบ่หลายครับสำหรับตัวเลขของเพิ่น ครับเป็นเลขมีที่มาครับเลขมีที่มาครับ เลขมีที่มาครับงวดประจำวันที่หนึ่งแหละครับ บนรางเลยครับเพิ่นให้ไปบนรางครับ ครับ กลุ่มเด่นไปที่สองนะครับเด้อครับ เลขวิ่งเด่นไปที่สอง เด่นสองร่องหนึ่งแหละครับเอานี่เพิ่นว่าครับเพิ่นให้มาแบบนี้เนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับกลุ่มเด่นของเพิ่นกลุ่มเด่นกับศูนย์สอง สองเก้าเป็นตัวรองครับ สองเก้าเป็นตัวรอง สองห้าครับสองห้าอีก สองห้าตัวกลมเด่นครับ มีสองเด่นมีสองเด่นมีสองกลม ครับอันนี้เป็นชุดของเลขมีที่มาครับ เลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับเนาะครับ เอาสำหรับชุดนี้ แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อครับมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ ตัวเลขบ่หลายครับ บนล่างไปเลยครับ เพิ่นให้มาสองกับศูนย์ครับ จับคู่มากก็มี สองหนึ่งสองศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์ห้าล่ะครับ สองห้า สองสี่สองสามครับสองเก้าตัวสุดท้ายแล้วครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลข ครับชุด ครับเป็นรัฐบาลแล้วครับหาเบิ้งครับลอตเตอรี่ครับสนับสนุนรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับเงินทองกสิบ่ไปไสครับอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยครับ สำหรับผู้มักนะครับเด้อครับผู้คัดกับพานครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทางตัวงามๆตัวเลข สวยๆงามๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับเด้อครับความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีครับ ครับเฮงๆปังๆครับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ